สองวันนะครับก็คือวันที่ สิบหก และวันที่ สิบเจ็ด นะครับกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับนะโดยต้องกราบนมัสการขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูพิทักษ์นะครับรัตนาภรณ์นะครับท่านรักษาการเจ้าอาวาสวัดเกาะสุวรรณารามที่ได้กรุณาอนุญาตให้พวกเราได้มาใช้สถานที่ในวันนี้และที่สำคัญครับในการจัดงานนะจำเป็นจะต้องใช้นะครับเงินทุนในการจัดงานนะครับก็ได้รับความอนุเคราะห์จากท่านสส นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทัพและผู้ใจบุญนะครับที่ มีจิตใจ ที่จะร่วมสืบสานประเพณีนี้ตามนะครับป้ายขอบคุณในแต่ละป้ายต้องขอบคุณทุกๆท่านด้วยความเคารพครับนะเช่นนะคุณแจ็คจักรรัตน์นกาใส ผู้บริหารร้านสมเป็ดพะโล้นะครับคุณ บอสนับสนุนมา หนึ่งหมื่น บาทนะครับขออนุญาตเอ่ยนามท่านคุณเอกภพเหลืองประเสริฐนะผู้ช่วยสสเขตสายไหม หนึ่งหมื่น บาทนะครับนะคุณประเวศวันลบอาหารนะครับนะนี่พูดเองอ่านเองนะครับนะหนึ่งหมื่น บาทนะครับนะบริษัทไอเฟรกจำกัดนะครับ ห้าพัน บาทบริษัทท็อปไฟ นะครับ ห้าพัน บาทนะครับนาวาอากาศเอกณรงค์ชัยคงแก้ว ห้าพัน บาทนะครับนี่ก็คือผู้ที่มีจิตศรัทธานะครับไม่ได้เดินทางกลับภูมิลำเนาก็จะได้มีโอกาสนะครับมาร่วมทำบุญนะครับอุทิศบุญกุศลให้กับบรรพบุรุษของเราตายายปู่ย่าของเราให้ได้นำบุญนี้กลับไปสู่ภพภูมิเดิมของท่านนะครับฉะนั้นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆท่านด้วยความเคารพจริงๆครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านสส นาวาอากาศเอกอนุดิษฐ์นาครทัพขณะนี้อยู่ในงานกับเราแล้วนะครับนะท่านได้มาร่วมงานกับเราทุกปีนะครับแต่ปีนี้อาจจะอยู่กับเราได้ในช่วงเวลาระยะเวลาสั้นๆเพราะว่าที่รัฐสภานะครับยังจะต้องไปทำหน้าที่ในฐานะสมาชิกรัฐสภาหรือสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรด้วยในช่วงบ่ายวันนี้นะครับก็ขอกราบเรียนครับหลังจากที่เรานะถวายรำมโนราเสร็จแล้วเราจะประกอบพิธีชิงเปรตซึ่งถือว่าเป็นวัฒ